ญี่ปุ่นที่เน้นคุ้มค่าคันนี้เลยปี สองพันสิบเจ็ด Camry สองจุดศูนย์ จี คันนี้ สองพันสิบเจ็ด แท้ ป้ายแดงล้านสี่ตอนนี้เหลือแค่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท โคตรคุ้มเลยคันนี้นะ สวยด้วยนะคันนี้เป็นแบบว่าสีบรอนซ์เงิน คันใหญ่นั่งสบายนะครับ แล้วก็ปีไม่ได้เก่าเลย ผ่อนเดือนนึงก็ประมาณ แปดพัน กว่านะครับนะใครอยากได้รถญี่ปุ่นอื่นๆอีกก็มีนี่ ซี เอ็กซ์ ห้า ดีเซล หกเก้าเก้า ครับ ปี สองพันสิบแปด เป็นเครื่องดีเซลนะ ป้ายแดงตอนนั้น หนึ่งล้านหกแสนบาทนะครับอ่ารถญี่ปุ่นเรายังมีอีกนะ เดี๋ยวตามกันมานะปาเจโร่ก็มีนะ เจ็ดเก้าเก้า ปี สองพันสิบเก้า นะปาเจโร่ โฟร์วิว นะครับอ่ามาด้าสอง สองแสนเจ็ด เป็นเครื่องดีเซลอ่าห้าประตูดีเซลไมล์เก้าหมื่นโลนะ สีน้ำเงินอ่ะหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาท เอาไปเลย Vios ปี ศูนย์เจ็ด เกียร์ออโต้ ตัว E ศูนย์เจ็ด นะอ่าหรือจะเอา Civic ปี สิบสาม คันนี้ไมล์แค่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นโล รถมือเดียวป้ายแดง ขายแค่หนึ่ง สามแสนสามหมื่นเก้าพันบาทนะ แล้วก็เอาถูกกว่านี้ไหมถูกกว่านี้มี แต่เน้นปีใหม่ๆ ปี สองพันสิบแปด ครับ Mitsubishi Mirage หนึ่งจุดสอง จี แอล เอ็กซ์ ไมล์แค่ เจ็ดหมื่น โล รถมือเดียวป้ายแดงมาด้วยสีดำ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ อ่า หรือจะเอา Vios ครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทครับ ปี สองพันสิบสาม อ่า สองพันสิบสอง โทษที เกียร์ออโต้ ไมล์แค่ หนึ่งแสน โลพอดี รถมือเดียวป้ายแดงเหมือนกัน เป็นตัว E นะ อ่า ตัวนี้ปี สิบสอง ตัว E สีขาวไมล์อ่า ราคาแค่ หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาท หรือจะเอา Camry สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เป็น สองจุดสี่ วี ไมล์แค่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น โล คันนี้ก็สวย อ่า Civic จัดโปรไปเลย เจ็ดแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับ เป็นตัวปี ยี่สิบเอ็ด หนึ่งจุดห้า Turbo อาร์ เอส ตัว เอฟ อี ปี ยี่สิบเอ็ด นะ ไมล์แค่ สี่หมื่น โลนะครับ โอเค แล้วก็มีรถอะไรอีกไหมตอนนี้ เดี๋ยวพาเดินดูอีกนิดนึงมา รถญี่ปุ่นตอนนี้นี่ ชนป้ายแดงก็มีปี สองพันยี่สิบสี่ เป็น Yaris Cross Hybrid นะฮะ คันนี้เลยรถประมาณ เก้า เดือนเท่านั้น ออกปี ยี่สิบสี่ แท้ๆ รถ Yaris Cross Hybrid ตัวนี้ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ออกรถฟรีดาวน์ได้เลยนะ แล้วก็ซื้อสดก็คุ้มถูกกว่าป้ายแดงแสนกว่าบาทนะฮะ เป็นไฮบริดประหยัดน้ำมันมากนะครับ Civic ตอนนี้ก็ สี่เก้าเก้า แล้ว Turbo อาร์ เอส โคตรถูกเลยนะ โอ้โห ราคาตกไปไหนนะครับ เหลือ สี่เก้าเก้า เท่านั้นนะ Fortuner ตัวนี้เพิ่งออกมาปีกว่า Fortuner จี อาร์ Sport นะ สองพันยี่สิบสาม ตัวนี้นะ ป้ายแดงล้านเก้ากว่าๆแล้วนะ ตอนนี้แพงมาก Fortuner จี อาร์ ล้อ จี อาร์ หมดเลย ไมล์แค่ สามหมื่น โล รถมือเดียวป้ายแดงครับ ตัวนี้เนี่ย เอาไป หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ ประหยัดกว่าป้ายแดง สามแสน กว่าบาทนะ โคตรหล่อเลย Fortuner ขับ สี่ จี อาร์ Sport รถปีเดียวปี ยี่สิบสาม แท้ๆนะ อ้าว หรือเอารถอะไรอีก Honda City ปี สองพันยี่สิบสอง ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ตัวนี้เป็น อี เอช อี วี อาร์ เอส นะ ตัวท็อปสุด ป้ายแดง แปดแสนสามหมื่น นะ ผมขาย ห้าห้าเก้า ไมล์ หกหมื่น โลสีดำ แล้วก็ Civic ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ Civic Turbo อาร์ เอส เอฟ ซี คันนี้ ไมล์ แปดหมื่น โล มือเดียวป้ายแดงปี สองพันสิบหก สีดำนะ ก็ใครสนใจนะโทรที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สี่ ศูนย์ แปด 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 ดูรถที่โยรัชดาบายคุณแบงค์ที่พระรามเก้าแยกผังเมืองห้วยขวางนี่เองครับ